ครับ ขึ้น00ให้เราดูตารางบอกว่าไม่มีอาการเสีย ถึงจะไม่มีเสียแต่ตอบมาไหมครับ ตอบมา แต่ถ้าจิ้มเช็คไปแล้ว2 วิก็แล้ว5 วิก็แล้ว เครื่องไม่มีเสียงตอบรับ รีโมทขึ้นขีดขีดแบบนี้ ขึ้นขีดขีดแบบนี้มันบอกอะไรครับ มันบอกเราว่าที่เอารีโมทยิงเช็คไปเนี่ย มันไม่คุยด้วย ตัวในไม่คุยด้วย รีโมทเลยขึ้นขีดขีด การที่ตัวในไม่คุยกับเรามีอะไรบ้าง แผงมันพังไปไม่ได้ไหมครับ เป็นไปได้ กดถามไปมันก็เสียแล้ว มันตอบไม่ได้ ขึ้นขีดขีด หรือที่เรามั่นใจว่าเราเปิดเบรกเกอร์เนี่ย มันมีไฟไปเลี้ยงจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อาจจะไม่มีไฟไปเลี้ยงก็ได้ ภาคควบคุมมันถึงคุยกับรีโมทเราไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้ายิงไปแล้วเจอขีดขีด ให้รู้เลยว่าตัวในมันช่วยอะไรเราไม่ได้แล้ว ต้องไปเช็คมาแล้วมันเสียหรือเปล่านะครับ หรือชุดสัญญาณรีโมทพังหรือเปล่า แต่ถ้ามันคุยได้แบบ two way โค้ดต้องเด้งมาเลย เช่นกดเช็คถามไป ขึ้นโค้ดอะไรมา นั่นแหละคือสิ่งที่มันบันทึกไว้ เครื่องมันบันทึกอาการได้อาการเดียวนะครับ เช่น เราเคยไปซ่อมเรื่องการสื่อสารไว้ขึ้น E6 สมมุตินะครับ แล้วเราก็ไปซ่อม เครื่องใช้งานได้แล้ว แต่เราไม่เคยล้างข้อมูลมัน E6 จะอยู่ตลอดกาลนะ นึกออกไหมไปกดเช็คเมื่อไหร่ก็ E6 ทั้งๆที่เราแก้ไขเรื่องสายไปแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ไปถึงเราจะไม่ได้ล้างมัน ใช้ไปเซ็นเซอร์เสีย เครื่องมันเจอเซ็นเซอร์เสีย มันกระพริบอีก ทีนี้ E6 จะหายไป ถูกไหมครับ เซ็นเซอร์จะเข้ามาแทนที่ มันจะจำได้แค่อาการเดียว ล่าสุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายิงไปเนี่ย นั่นแหละคืออาการล่าสุดของมัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คก่อน กดเช็คค้าง เครื่องปิด รีโมทปิด เปิดเฉพาะเบรกเกอร์ จิ้มเช็ค อย่างในตัวอย่างมันก็เป็น two way ถามไปแล้วเด้งมา U4 ไม่ต้องเลื่อนหา ขึ้นเลย U4 นี่คือวิธีทำนะครับ จิ้มปุ่มเดียวนี่แหละ แต่เนี้ยที่ต้องใกล้เพราะเราอยากให้เห็นทั้งคู่ แต่ในชีวิตจริง หรือเช็คจริงก็ขอให้เป็นช่วงที่มันส่งสัญญาณได้ สัก2 เมตรก็ได้นะครับ กดปุ่มเดียวเลย เช็คปุ่มเดียวนะครับ ตัวอย่าง จิ้มไปแล้ว 2 วิโดยประมาณ มีเสียงปี๊บ และขึ้น E6 มา E6 เครื่องมันบอกเราว่า เครื่องภายในแจ้งว่า E6 หรือแม้แต่ E7 ก็แล้วแต่ ถ้า2โค้ดนี้ มันเป็นเรื่องของสัญญาณแบบอนุกรม สิ่งที่ผิดปกติคือสัญญาณแบบอนุกรม แปลตรงไปนิดหนึ่ง สัญญาณอนุกรมก็คือสัญญาณอะไรครับ สื่อสารนั่นเอง อย่างตัวอย่างแล้วก็วงไว้เลยว่าเนี่ยแหละ S3 เนี่ยแหละนะครับ สายมีปัญหาหรือเปล่า ตัวในเนี่ยเงื่อนไขที่มันขึ้นโค้ดนี้ก็คือ ลูกค้าเปิดใช้งานปุ๊บ ตัวในมันจะรออยู่ว่าเมื่อไหร่ข้างนอกจะสื่อสารเข้ามา การจะขึ้นโค้ดหรือกระพริบ มันบอกว่า การที่มันบอกว่าสื่อสารไม่ได้เนี่ยมันบอกว่าตั้งแต่เปิดเครื่องเนี่ยเป็นเวลา 6 นาทีแล้ว หรือประมาณ 6 นาที ถ้าเราเปิดเครื่องแล้วเรารอ 6 นาที โดยที่มันสื่อสารกันไม่ได้ ตัวในจะกระพริบ แล้วเราก็ปิดไปใช่ไหมครับ พอมายิงก็จะเป็น E6 ประมาณนี้วิธีดูโค้ด ตัวอย่างที่ 2 ครับ กดเช็คไปแล้ว เครื่องตัวในแจ้งว่า เทอร์มิสเตอร์อุณหภูมิห้องเสีย P1 มันแยกไปเลย P2 ถึงจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ แต่เป็นไงครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ โอ้เสียยากมาก ผมเคยอยากให้มันเสียเอาไฟลนนะก็ไม่เสีย ไม่เหมือนเซ็นเซอร์น้ำแข็ง แต่ถ้าแผงมันฟ้องแบบนี้แสดงว่ามันอาจจะไม่เห็นอยู่ถูกไหมครับ แจ็คหลวมหรือเปล่า pin มันถอนออกมาหรือเปล่า หรือไม่มีตัวมันอยู่ เพื่อนเอากลับไปด้วย ใช่ไหมครับ แต่ถ้า อาการเสียมันเสียยากมาก ทั้งๆที่เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน แต่ว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งมันอยู่กับความชื้นใช่ไหมครับ เปียกๆ เวลาถอดบางทีก็ดึงหางมันก็เลยโอกาสเสียเยอะกว่า อย่างเช่นอาการที่ว่า ในแบบเก่านะ การนับไฟกระพริบไม่ใช่โค้ดแบบนี้โค้ดแบบนี้มันแยกเลย การที่เราไปซ่อมเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิที่แต่ก่อนนี้รุ่นเก่าๆ ตัดกระพริบ2ครั้ง แวบแวบหยุด แวบแวบหยุด อะไรเสียครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งใช่ป่ะ แต่ทฤษฎีเขาบอกว่าการกระพริบ2ครั้ง มันบอกว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ในบ้านทั้งหัวไม้ขีด ทั้งเซ็นเซอร์น้ำแข็ง มีโอกาสเสียได้เหมือนกันหมดเลย ไอ้ที่เราเห็นมันกระพริบขึ้นมาเอง2ครั้งเนี่ย แต่ไปซ่อมทีไรเซ็นเซอร์น้ำแข็งทุกที เพราะเนี่ยครับโอกาสเสียมันมากกว่ากันเยอะนะครับ แต่อย่าลืมว่ามัน2ครั้ง ถ้าไอ้นี่ไม่มีอยู่ มันก็เหมือนเซ็นเซอร์น้ำแข็งเสียเหมือนกันนะ เพราะโค้ด2ครั้งเนี่ย มันเป็นโค้ดที่บอกว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ในบ้านทั้งหมดเลย อ่ะสมมติมันเสียจริง อาจจะสายขาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ เอาออกมาเช็คมันถอดมาวัดด้วยเพื่อยืนยันว่ามันเสียจริง อ่ะตัวอย่างที่3ครับ อย่างที่3จิ้มไปขึ้น PB PB มันบอกว่า แผงบอกว่ามอเตอร์พัดลมเนี่ยไม่ปกติ ไม่ปกติมันรู้ได้ก็อย่างที่เราเรียนรู้กันก็คือ ถ้าไม่มี feedback แจ้งมา ผมก็ว่าคุณไม่หมุนขึ้นโค้ดเลย เราก็มีหน้าที่ไปเช็คว่า แผงปกติไหม หรือมอเตอร์ผิดปกติไหม ซึ่งเราเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ถัดมาจิ้มเช็คไป ขึ้น U4 U4 เนี่ย เครื่องตัวในมันได้รับข้อมูลจากตัวนอกบ้านว่ามีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งในรุ่นนั้นมีกี่ตัว เซ็นเซอร์ที่อยู่นอกบ้านเสีย ไม่เกี่ยวกับในบ้านถ้าโค้ด U4 แต่บางคนบอกอย่าหลอกนี่ครับมีเทอร์มิสเตอร์ละลายน้ำแข็ง โค้ด U4 นะครับในอนาคต อาจจะเป็น pattern ใช้ในรุ่นท็อปเลย เทอร์มิสเตอร์ละลายน้ำแข็งที่คอยล์ร้อน รุ่นท็อป มีนะครับรุ่น MSZ LN Series ที่เป็น3สี ก็เห็นไหมครับ รุ่นนั้นเนี่ยที่มีเซ็นเซอร์น้ำแข็งคอยล์ร้อนเพราะมันเป็นตัวท็อปมี Move R Human Sensor พร้อมกับมีฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่เหมือนอินเวอร์เตอร์ธรรมดาก็คือมีโหมด heat มีโหมด heat กับโหมด cool การทำโหมด heat ของระบบตัว MSZ LN Series ไม่ได้มีฮีเตอร์ใช้หลักการคุณสมบัติของระบบอินเวอร์เตอร์นี่แหละที่สามารถกำหนดแรงดันกำหนดรอบของคอมได้ กับคอยล์เย็นเป็นคอยล์ร้อนคอยล์ร้อนเป็นคอยล์เย็นโดยในรุ่นนั้นที่คอยล์ร้อนมันจะมีวาล์ว4ทิศทาง 4 way valve เอาไว้สำหรับสลับทิศทางนะครับเช่นเปิดโหมด cool เป็นรูปเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมครับของรุ่น LN Series เนี่ยหลักการก็เหมือนทั่วไปก็คือพอคอมเริ่มเดินแก๊สร้อน ก็จะไปที่ 4 way valve 4 way valve ก็ปล่อยไปในทางที่ปกติก็คือแก๊สร้อนเข้าไปแก๊สร้อนเข้าไปที่ condensing ใช่ไหมครับ condensing แล้วก็ถูกพัดลมระบายความร้อนออกควบแน่นกลายเป็นของเหลวผ่าน LEV หรือตัวฉีดน้ำยาฉีดเข้ามาที่ตัวในตัวในเย็นเสร็จแล้วก็กลับไปที่คอมถูกไหมครับนั่นคือระบบ cool พอเราเปลี่ยนโหมด heat ในรุ่น LN Series ปุ๊บมันจะหน่วงไว้ก่อน3นาทีเสร็จแล้วจะมีไฟชุดหนึ่งจากแผงอินเวอร์เตอร์เนี่ยจ่ายไปที่ 4 way valve ให้มันเลื่อนทิศทางใหม่ กลับทิศทางพอนี้พอพ้นหน่วง คอมเริ่มเดินโหมด heat เนี่ยจะเป็นรูปพระอาทิตย์ที่รีโมทเป็นรูปดวงอาทิตย์นะครับ พอคอมเริ่มเดินในโหมด heat น้ำยาก็จะแก๊สร้อนก็จะไปที่ 4 way valve ก่อนแต่ทีนี้ทิศทางมันจะเปลี่ยน 4 way valve จะส่งแก๊สร้อนนี้ไปที่คอยล์เย็น คอยล์เย็นกลายเป็นคอยล์ร้อน ลมร้อนเป่าออกมาใช้ ถูกไหมครับไปควบแน่นที่คอยล์เย็นแทนโทษทีควบแน่นที่คอยล์เย็นกลายเป็นคอยล์ร้อนลมร้อนออกมาเสร็จแล้ว ก็ย้อนกลับไป ที่ condensing ไปเจอ LEV ฉีดย้อนเข้า condensing เป็นไงครับ condensing เย็นเจี๊ยบกลายเป็นคอยล์เย็นเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์น้ำแข็ง มีในรุ่น LN Series มีตอนทำหน้าที่ในโหมด heat ก็คือป้องกันการเป็นน้ำแข็งที่คอยล์ร้อน แต่มันกลายเป็นคอยล์เย็นไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้หลอกเซ็นเซอร์ที่เสียอยู่นอกบ้านจริงๆ แต่รุ่นนั้นมีกี่ตัว เราก็ไปเช็คตามนั้นใช่ไหมครับ เช่นเราไปซ่อมรุ่น GR แน่นอนตัวนี้ไม่มีรุ่น GR ไม่สามารถทำโหมด heat ได้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่มีไม่ต้องวัด เทอร์มิสเตอร์อุณหภูมิครีบมีไหมครับ มีครีบ heat sink เทอร์มิสเตอร์อุณหภูมิแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์มีเทอร์มิสเตอร์อุณหภูมิแวดล้อมไม่มี มีแต่รุ่น LN นะครับ เทอร์มิสเตอร์เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนหรือเทอร์มิสเตอร์ที่เหน็บอยู่กับ condensing มีนะครับ เทอร์มิสเตอร์แวดล้อมเหมือนกันมีเฉพาะในรุ่น LN Series เพราะอะไรครับเพราะรุ่น LN Series เนี่ยโอ้โหตัวท็อปทำได้หลายอย่างเลย เอาไว้จับอุณหภูมิ ambient รอบๆภายนอกด้วยว่ามันมีโหมดนี้แฝงอยู่ครับ โหมด auto โหมด auto ซึ่งเป็นโหมด LN เนี่ยมีบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ถูกไหมบ้านเราใครจะเปิดโหมด heat ไม่มีหรอกถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ในภูมิประเทศที่กลางวันร้อนจัดเลย แต่พอพระอาทิตย์ตกหนาว มันเลยมีโหมด auto มา แล้วแถมต้องมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เพื่ออะไรครับ มันมีโหมดอยู่ตั้งเป็น auto เลย แล้วเลือกอุณหภูมิ เราเลือกเป็น 25 สมมติ ตั้งโหมด auto เลือก 25 เครื่องมันจะทำทุกวิถีทางให้ในห้อง 25 ตลอดเวลา เช่น มันมี ambient อยู่ข้างนอก อากาศข้างนอกร้อนมากเลย อยากได้ในห้อง 25 ต้องเดินโหมดอะไรครับ โหมด cool มันทำเองเลยทำโหมด cool ให้เรา เซ็นเซอร์ก็จับเลยอ่ะ 25 ประคองไว้ที่ 25 ทีนี้พอพระอาทิตย์ตกดินข้างนอกเย็นต่ำกว่า 25 อีก บางทีเป็นยอดดอยแล้วกันเหลือ 10 อยากได้ข้างใน 25 เพราะเราเลือก 25 ไว้ อยากให้อุณหภูมิในห้องยังไงก็แค่ 25 มันต้องทำโหมดอะไรครับ โหมด heat เครื่องมันตัดสินใจเองหมดเลยนะครับ ก็เลยมีเซ็นเซอร์แวดล้อมอยู่ที่หลังคอยล์ร้อน เป็นกล่องอยู่ถ้าเราไปซ่อมรุ่น Z เนี่ย อินเวอร์เตอร์ธรรมดาที่มีโหมด heat อ่ะเป็น MSY แต่ถ้าเราปีก่อนๆเราเจอรหัสว่า MSZ เมื่อไหร่ นั่นคือทำได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ ทีนี้ไม่ได้หลอกใช่ไหมครับ ไม่ได้หลอกมีจริงๆเซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็ง อันนี้คือการกดเช็คแล้วตัวในสามารถบันทึกค่าไว้แล้วบอกเราได้ ซึ่งถ้าเรารู้จักกับลูกค้าดี บอกให้เขาจิ้มทีเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเราสนิทสนมกันดีทำได้ไหมทำได้นะทำได้แล้วพอรู้โค้ดเราก็ไปซ่อมง่ายๆเลย ถูกไหมครับเตรียมอะไรไปถูกต้องเลย แต่ถ้าไม่ทำอะไรทั้งนั้นมาดูเอง เราก็ไปถึงก็จิ้มง่ายๆเลย แต่บอกเลยว่าข้อจำกัดตัวนี้นะครับ เราย้อนกลับมา จะต้องเป็นอาการ ที่เสียตามนี้เท่านั้นที่ตัวในจะบอกเราได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอาการอื่น ผมเรียกว่าอาการเชิงวิเคราะห์ ตัวที่มันเก็บเรื่องการเชิงวิเคราะห์ไว้เนี่ยมันคือแผงนอกบ้าน อาการของตัวนอกบ้าน ซึ่งตัวในไม่สามารถบันทึกไว้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิงโค้ดไปแล้ว ขึ้น 00 มันบอกว่าไม่ได้บันทึกอะไรเสียไว้ บางคนกลับบ้านเลย นึกออกไหมเพราะอาการเชิงวิเคราะห์เนี่ยพอเปิดใหม่มันจะติด แต่ติดแล้วใช้ไปครึ่งคืน ใช้ไปวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อย error เป็นอาการที่วิเคราะห์ละเอียด หรือว่าอาการนั้นไม่ได้ชัดเจนเหมือนอะไรเสีย เพราะฉะนั้น ถ้าเรายิงไปแล้วมัน00ตัวในช่วยอะไรเราไม่ได้ สำหรับลูกค้าอาจจะทำได้เท่านี้ แต่สำหรับเราเนี่ยมันมีวิธีอีกนะครับ ก็คือเช็คละเอียดที่ตัวนอกบ้าน ไปเลยครับ เลื่อนไป จบแค่ตรงนี้เมื่อกี้ วิธีนี้ครับ จะเห็นว่ามันเหมือนวุ่นวาย วิธีเต็มไปหมด แต่จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้น ใครเคยเช็ค recall ของรุ่นเก่ามั้งครับ ถ้าใครเคยเข้าอบรมกับผมที่กดโหมด to cool ค้างไว้ ปากกาจิ้ม reset ทีหนึ่ง แล้วก็ยิงไปที่เครื่องเรียกโหมด recall ออกมา นึกออกไหมครับ มีใครเคยอบรมไหม หรือยังไม่มี น่าจะมีบ้างแหละ นั่นแหละครับ วิธีนั้นแหละ ใช่ แต่เราจะ ถามที่แผงตัวนอกแทน เมื่อกี้กับตัวในมันขึ้น00 ตัวในช่วยเราได้ไหมครับ ไม่ได้แล้ว ทีนี้อาการที่เหลืออาจจะเป็นอาการที่ไม่ได้บอกว่าอะไรเสีย อาจจะเป็นระบบน้ำยาหรือเปล่า หรือคำสั่งอะไรมันผิดปกติหรือเปล่า เราก็เอาใหม่เลย พอกด0พอยิงไปแล้วมัน00 เราปิดเครื่อง เปิดเบรกเกอร์เหมือนเดิม แต่ทีนี้เราต้องทำวิธีใหม่ เป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชันตรวจเช็คอาการเสียของเครื่องตัวนอกบ้าน โดยใช้โหมด recall นั่นก็คือไปหาปุ่มครับที่เขียนว่าโหมด กับปุ่ม to cool ปุ่ม to cool ก็คือที่ชี้ขึ้น กดแล้วอุณหภูมิสูงขึ้น 2 ปุ่มนี้กดค้างไว้ เสร็จแล้วไปหา reset เตรียมวัตถุปลายแหลม วางกับพื้นก็ได้ณตอนที่กดนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ยังไม่ได้ส่งสัญญาณไป วางกับพื้นทำก็ได้จะได้ทำคนเดียวได้ กด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ เครื่องปิดรีโมทปิด เปิดเฉพาะเบรกเกอร์ ปากกาจิ้มไปทีหนึ่งจึ๊ก แล้วออกเลยนะ ปากกาจึ๊กแล้วออกเลย แต่ 2 นิ้วนี้อย่าปล่อย 2 นิ้วนี้ไม่ปล่อย รอประมาณ 2 หรือ 3 วิ มันจะขึ้นมาพรึบพร้อมกับมีเลข 24 เล็กๆ ตรงนี้ ทางนี้พร้อมแล้ว ที่เหลือคือ เรายื่นไปที่เครื่อง แล้วก็ไปเลื่อนเครื่องหมายตรง timer ชี้ขึ้น เหมือนยิง on น่ะแต่กดปุ่มนี้แทน ยิงไปมันจะมีเสียง ปี๊บ แล้วทีนี้เลขมันจะเปลี่ยนเป็น 25 เปลี่ยนเป็น 25 เพราะเราเลื่อนตัวนี้นะครับ 25 คือโหมดประจำหลักในการที่จะเช็คอาการเสียตัวนอกบ้าน เสร็จแล้วทีนี้ พอเป็นรุ่น two way โค้ดอาการเสียนอกบ้านก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ เด้งขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องเลื่อนเลยเพราะมัน two way ถูกไหมตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของ two way อยู่
ยิงในบ้าน
เดี๋ยวดูวิดีโอดีกว่า น่าจะเข้าใจง่ายกว่า
ยิง ในบ้าน ในบ้าน ในบ้านเลย
แบบเช็คไม่ต้องดู อย่างเงี้ยสมมติลูกค้าปิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรเสียไม่รู้ เราก็ถามตัวนอกบ้าน สมมติตัวในก็ไม่รู้อีก จิ้ม 2 นิ้วนี้รอจนเต็มแล้วขึ้น 24 เสร็จแล้วปรับตรง timer 25 แล้วรอโค้ดมา เนี่ยขึ้นอยู่ 8 แต่การตารางของตัวเรียกตัวนอกบ้านเนี่ยมันต้องดู 2 อย่างดู U8 พร้อมกับเดี๋ยวไปก้มดูไฟที่คอยร้อนด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆตอนปฏิบัติเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยเห็นวิธีก่อน นี่คือวิธีนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เอาใหม่ ปึ๊บ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็ทำเครื่องปิดรีโมทปิด โหมดทุกคู่ค้างไว้ ปากกาจิ้ม reset ทีหนึ่งออกไป รอ ขึ้นเต็มพร้อม 24 เลื่อน timer เป็น 25 แล้วก็รอโค้ดขึ้นมา พอได้โค้ดอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องไปก้มดูที่คอยร้อนที่ LED สีแดง กลางแผงว่าเป็นยังไงกระพริบกี่ครั้ง หรือถ้าขีดแบบนี้เขาเรียกว่าติดตลอดไม่กระพริบ แล้วอาการเสียมันจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวตอนปฏิบัติเราจะไปดูตารางจริงกัน ที่เกี่ยวกับถามตัวนอกบ้านนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเลย ซึ่งเป็นอาการดูแล้วเหมือนจะทำยากนะครับ แต่ ถ้าเราดูและ ศึกษาวิธีมันเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวช่วยแบบละเอียดเลย ทั้งหน้าเลยมีอาการบอกละเอียดหมด ดีกว่ามีแค่แบบ ตารางเดี่ยวตอนแรกที่ถามตัวใน ถ้ามีแค่นั้นน่ะอาการมันว่างเกิน ระบุได้แค่ว่าเสียอะไรเท่านั้น แต่พอตัวในไม่ได้บันทึกไว้ เรายิงถามตัวนอกแบบนี้ มาเลยครับ ดูตารางแล้วก็จะซ่อมได้ง่ายขึ้น หรือว่าอธิบายเราง่ายขึ้นตามข้อมูลของตาราง Error เลย อ่ะทีนี้มาถึง One Way บ้างนะครับ One Way One Way ก็มี JS Series รีโมทแบบนี้ Happy Remote เหมือน Econo เลยใช่ไหมครับแต่เป็นหน้าสีดำๆหน่อย ส่วน JR ก็คือรีโมทเหมือนกับ Happy หรือ JS นั่นเองนะครับ เพียงแต่เพิ่มฟังก์ชัน while long เข้าไปนะครับ โค้ดเหมือนกันไหมครับ ถ้าเราดู เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าการถามตัวในบ้านเนี่ย จิ้มเช็คไปแล้ว โค้ดมันไม่เด้งมาถูกไหม เราต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนจนเจอโค้ดมันถึงจะตอบเรา มันตอบใช่ไม่ใช่อย่างเดียว ตรงนี้เราก็เลยดูวิธีเลยนะครับ ตรงนี้อ่านไปก็เหมือน ดูวิธีเลยดีกว่า นี่ครับ การกดเช็คปุ่มเดียว ถามตัวในบ้านว่ามีอะไรเสียไหม สมมติเมื่อคืนมันกระพริบลูกค้าไม่รู้ แต่เครื่องมันบันทึกไว้แล้วถูกไหมครับ บันทึกอาการเสียไว้แล้ว ลูกค้าปิดเครื่องไป เราก็มีหน้าที่เข้าไปกดเช็ค เช็คค้างเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะขึ้น 00 เห็นไหม ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่มีอะไรเสียนะ เดี๋ยวเราต้องเลื่อน เป็นคนเลื่อนโค้ด เลื่อนหา ปี๊บ ไม่ใช่ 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 วนไปเรื่อย หรือถ้าใคร รู้แบบรุ่นเก่า recall และนับไฟ ได้อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ในเมื่อมีโค้ดแล้วก็ดูโค้ดเลยก็ได้นะครับ แต่ใครรีโมทเปิดหน้ารีโมทเสียไป นับไฟก็ยังคง pattern เดิมกับรุ่นเก่าๆนะครับจำนวนไฟกระพริบในการซ่อมเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ครับ มันมาปี๊ดๆตอน E6 เราก็ไปดูตาราง E6 ก็คือสื่อสารไม่ได้ เครื่องมันกระพริบเมื่อคืนก็คือมันกระพริบตลอดสื่อสารไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราวนจนครบแล้ว ไม่มี เนี่ยเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ เห็นเขามากดที่ emergency ไหมครับเมื่อกี้ เขากดเพื่อ ล้าง ให้มันลืมซะ ในขณะที่อยู่ในโหมดเนี่ย เรายิงเจอ E6 ปุ่ม emergency คือปุ่มกดล้าง กดทีเดียวเนี่ยครับ ปึ๊กล้าง เพราะปุ่ม emergency เนี่ย ถ้าไม่อยู่ในโหมดมันคือปุ่มอะไรครับ เปิดปิดเครื่องใช่ไหม รีเซ็ตเครื่องไม่ได้นะ จะรีเซ็ตล้างข้อมูลต้องกดตอนที่เราอยู่ในตอนที่ถามมันไป ที่มีไฟกระพริบอยู่ กดไปทีนึงปุ๊บ มันล้างทิ้งเลย ทีนี้ถ้าเราไปกดถามมันใหม่เนี่ย ไม่มีแล้วนะ เพราะเราล้างไปแล้ว แต่ถ้าเราล้างแล้วเราไม่ซ่อมเดินเครื่องใหม่เดี๋ยวมาไหมครับ เดี๋ยวก็มาใหม่นะครับ เดี๋ยวทำไมต้องล้างหรืออะไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่สมมุติเรายิงเช็คไปแล้ว แบบ one way วนไปแล้วครบหลายรอบแล้วก็ไม่มีอาการเสีย ไม่มีปี๊บปี๊บเลย แสดงว่าเครื่องนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไว้วางใจว่ามันไม่มีอะไรเสีย มันอาจจะเสียแบบที่ตัวนอกบันทึกไว้ ถูกไหมครับ เราก็เลยต้องทำเหมือนกับ GR เมื่อกี้เลยก็คือ มาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชันตรวจเช็คการเสียของเครื่องนอกบ้านโดยใช้โหมด recall ช่วย โหมด recall ก็เหมือนเดิมเลยครับ เครื่องปิดรีโมทปิด หาปุ่มโหมด ปุ่ม to cool หรือปุ่มชี้ขึ้นนั่นเอง 2 ปุ่มค้างไว้เหมือนเดิม วัตถุปลายแหลม อันนี้ไม่ต้องแหลมแล้ว reset มันเป็นปุ่มใหญ่ ใช้เล็บจิกก็ได้นะครับ ตำแหน่งปุ่มเปลี่ยนไป แต่ชื่อเหมือนเดิม วิธีทำเหมือนเดิมนะครับ พอปากกาจิ้มจึ๊ก รอ 2 วิ เต็มหน้าจอเมื่อไหร่ เต็มหน้าจอเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ โทษทีอันนี้มันหน้ามันต้องขึ้นตรงนี้ เป็นเลข 24 ตรงนี้ แล้วถ้าทำ 25 ทำไงครับ เลื่อนตรง timer เหมือนเดิม ไปหา timer ปรับขึ้นตรงนี้ ชี้ขึ้น กดปุ๊บเลขเปลี่ยนเป็น 25 พร้อมกับโค้ดตรงนี้จะเป็นเริ่มต้นที่ 00 เหมือนเดิม ต้องวนเหมือนกัน แต่โค้ดที่วนเนี่ย รหัสโค้ดจะไม่ใช่เหมือนที่เรายิงเช็คแล้วนะ เป็นรหัสโค้ดของตัวนอกเลยนะครับ มันไปตีดตีดที่โค้ดไหน ดูโค้ดไว้ แล้วก็ไปนับไฟเหมือนกัน ที่แผงอินเวอร์เตอร์สีแดง ก็จะเป็นการวิเคราะห์ละเอียดตรงนั้นเลยนะครับ ดูตัวอย่าง เดี๋ยวตอนปฏิบัติน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ ครับ ยิงที่ตัวในทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าวิธี recall เนี่ยมันเป็นวิธีเรียกที่ตัวนอกบันทึกออกมานะครับ ทุกอย่างทำที่ตัวในบ้าน ตัวนอกไว้ไปดูไฟร่วมด้วยเฉยๆครับเนี่ยขึ้น 00 เลื่อนเป็น 25 ตัวเลขเปลี่ยนเป็น 25 เสร็จแล้วเลื่อนครับ เพราะเป็นแบบ one way เราต้องเลื่อนลูกศร จนกว่าจะเจอโค้ดของอาการที่ตัวนอกบันทึกไว้ เห็นไหมครับ โค้ดพวกนี้จะไม่มีเหมือนตารางของตัวในบ้านแล้วนะ ที่เรายิงเช็คปุ่มเดียวอะโค้ดคนละเรื่องเลย เป็นโค้ดวิเคราะห์ของตัวนอกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้น U8 เราก็จำ U8 ไว้ไปเปิดตาราง ข้างนอกติดตลอด อาการเสียตรงเนี้ย U8 ตัวอย่างที่เราทำก็คือพัดลมตัวนอกไม่หมุนอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ออก เดี๋ยวเราเบรกกันก่อน เบรกแล้วเดี๋ยวกลับมาผมจะมาทั้งตัวนอกตัวในให้ดูกันนะครับ ถ่ายขึ้นจอให้เราเข้าใจง่ายขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงปฏิบัติครับผม
เบรกกันนะครับ พี่น้องครับผมเพื่อนช่างครับ